ต้องมีคนเดินไปด้วย
ได้อะไรมาคะได้อะไรมาคะ
ต้มมัด
ข้าวต้มมัด ทีหลังอยากกินห้ามร้องพูดจาดีๆ เข้าใจไหมคะ
น้องบอกว่าขนมหนูก็รู้เลยว่าขนมเพราะว่า
มุ่งมั่น
ตอนนั้นเรามี
มุ่งมั่น
ข้าวต้มมัดอะ
ได้ของถูกใจแล้วยิ้มหวานเลย
เขามาซื้อให้นมมัน
เขาขายให้น้องม่าน
เขาขายให้นมมัน เขามาหานมมันขายก็ซื้อก็คือจะเอาอะดิ เขามาหา ขาย ขาย เขามาขาย เดี๋ยวเขามา จับนมมัน
เช็ดขี้มูกหน่อยสิ ว้าย เช็ดอย่างนั้นได้ไหม เอาผ้าไป อ่ะ
ก็แม่ไม่เอาผ้าให้แล้วน้องก็ใช้เสื้อเทสนี่
ฮ่าฮ่าฮ่าดีมาก
ว้าย
Bye bye กลับบ้านนะ bye bye สวนศรีเมืองก่อน
bye bye
แล้วเดี๋ยววันหลังอากาศดีมาม่าทิ้งในถุงดี
จะพารถมาหาหนูมาเลยนะ
ๆ ค่ะ bye bye.